6วิธีลดไขมันในเลือดซึ่งได้ผลดีหลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วคุณจะทราบคำตอบนั้นทันทีแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy fish, fish by มิปราซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับสุขภาพแล้วเรามาฟังกันเลยว่าเอ๊ะไขมันในเลือดสูงเนี่ยเราจะลดไขมันด้วย6วิธีที่ได้ผลนี้ทำอย่างไรมาฟังกันเลยแน่นอนเลยไม่มีใครอยากที่จะมีไขมันในเลือดสูง เพราะว่าไหลมันเป็นโอกาสที่จะทําให้เราเนี่ยปย่วยเป็นโรคต่างๆได้ง่ายได้ไขมันพี่ปาบอกเลยว่าคือสารอาหารประเภทหนึ่งประกอบด้วยสองส่วนคือส่วนที่เป็นกรดซาลโลและส่วนของกรดไขมันส่วนของกรดไขมันนี่เองเป็นตัวบอกว่าไขมันดังกล่าวเป็นไขมันอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวอา้าวแล้วคําว่าไขมันอิ่มตัวหมายความว่าอย่างไรพี่ปาแน่นอนไขมันอิ่มตัวหมายความว่ามีความสามารถน้อยที่จะทําปฏิกิริยา โดยเฉพาะปฏิกิริยาการเกิดออกซิเดชันหรือการทำลายดังนั้นไขมันอิ่มตัวจึงสะสมได้ง่ายกว่าไขมันไม่อิ่มตัวพิปราการเรื่องไขมันในเลือดคืออะไรเอาอีกครั้งนึงดีหรือไม่ดีอย่างไรอวันนี้เรามารู้จักคำว่าไขมันในเลือดกันและเราจะได้ทำความเข้าใจและรู้ว่าทำไมเราต้องลดไขมันในเลือดมาฟังกันเลยไขมันในเลือดคืออนุภาคไขมันขนาดเล็กที่ร่างกายดูดซึมจากอาหารที่เรารับประทานผ่านทางลำไส้ใหญ่ ละลายอยู่ในระบบน้ําเหลืองแต่รูปแบบที่ลอยอยู่ในเลือดนั้นจะเป็นรูปแบบที่ละลายน้ำได้ดีขึ้นทาไมเหรอก็เนื่องจากถูกหุ้มด้วยโปรโตีนซึ่งมีหลายขนาดและชนิดแบ่งออกเป็นไขมันในเลือดได้3ชนิดดังนี้ 1. v L D L คือ Very Low Density Lipoprotein like 2. L D L Low Density Lipoprotein like หรือไขมันเลว 3. HDL High Density Lipoprotein หรือไขมันดีอา้าวเรารู้แล้วว่ามันมีไขมันชนิดไหนบ้างเรียวเล่ามาดูเลยว่าไขมันแต่ละชนิดมันเป็นอย่างไรเราจะได้รู้ว่าเอา้าวเราต้องลดไขมันลดอย่างไรมาฟังกันเลยแน่นอนไขมันในเลือดซึ่งสารชนิดนี้ภายในบรรจุคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรในปริมาณที่แตกต่างกันและภายโนก็ถูกคุมได้ด้วยโปรตีนที่แตกต่างกัน โดย L D L เป็นไขมันชนิดที่มีปริมาณไตรกลีเซอไรด์สูงสามารถเกาะตามผนังหลอดเลือดจนเกิดเป็นเส้นเลือดอุดตันได้ส่วน H D L จะมีความสามารถในการจับ L D L กลับมาที่ตับเพื่อทำลายไตรกลีเซอไรด์ที่บรรจุใน L D L นั่นเองโอ้โหไขมันในเลือดมีหลายชนิดดังกล่าวไปแล้วดังนั้นพี่ปรางอยากจะบอกว่าการที่เราพิจารณาว่ามีไขมันในเลือดจะดีหรือไม่ดีมากหรือน้อยอย่างไร เราต้องพิจารณาที่ระดับคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ร่วมด้วยโดยระดับคอเลสเตอรอลที่หลายคนได้ยินกันบ่อยมักหมายถึงปริมาณคอเลสเตอรอลรวมทั้งหมดที่สร้างมาจัดตับซึ่งหมายถึงคอเลสเตอรอลที่บรรจุใน VLDL,LDL และ HDL ทั้งหมดที่มีในเลือดจากนั้นต้องไปดูว่าค่า LDL และ HDL ตัวไหนสูงหรือต่ำเมื่อเทียบกับค่าปกติ อ่พี่ปายกตัวอย่างเลยเช่นหากคอเลสเตอรอลสูงแต่ LDL ปกติส่วน HDL สูงก็เป็นเรื่องที่ดีแต่หาก LDL สูงอันนี้สำคัญเลย LDL คือไขมันตัวที่ไม่ดีแต่ HDL ต่ำอาจจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาส่วนค่าไตรกลีเซอไรน์นั้นเป็นตัวสำคัญที่จะบ่งบอกถึงภาวะอะไรหรือคะภาวะไขามันในเลือดสูงเพราะอะไร ก็เป็นผลจากการที่เรารับประทานอาหารโดยตรงเพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารสําคัญมากถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่ดีถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้องภาะวะไขมันในเลือดสูงก็จะไม่เกิดขึ้นมาฟังกันเลยแน่นอนหากเรารับประทานอาหารประเภทไขมันลดลงค่าไตรกลีเซอไรด์ก็จะลดลงด้วยอย่างไรก็ตามพีม่ป้าบอกเลยไม่มีวิธีใดที่จะเลือกกําจัดไขมันเฉพาะบางชนเดีวจากร่างกายได้ จำเป็นที่จะต้องลดสารต้นต้นของไขมันทั้งหมดหรือเพิ่มการสลายไขมันที่เข้าสู่ร่างกายให้มีปริมาณลดลงคราวนี้เรามาดูเลยหกวิธีที่จะลดไขมันที่ได้ผลทําอย่างไรทาอย่างไรมาฟังกันเลยแล้วอย่าลืมนำไปใช้ดูแลตัวเองอย่างให้ไขมันในเลือดสูงจนเกิดภาวะเป็นไขมันพอกตับเพราะมันจะเกิดอันตรายแต่ร่างกายของเราแน่นอนมาฟังกันเลยแน่นอนเลย 1. เรื่องรับประทานอาหารประเภทไขมันไม่อิ่มตัวแทน ไขมันอิ่มตัวเนื่องจากไขมันไม่อิ่มตัวจะถูกเผาผ่านมากกว่าทําให้ลดการสะสมไขมันเนื้อร่างกายไขมันไม่อิ่มตัวได้แก่แซลมอนอโวคาโดน้ํามันมะกอกและธัญพืชทุกชนิดปริมาณที่ควรรับประทานคือแซลมอนวันละสามกีโลน้ํามันมะกอกวันละห้าช้อนโต๊ะธัญพืชวันละหนึ่งกำมือสองพี่ปาอยากจะบอกเลยว่าเราต้องรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงแล้วก็ดื่มน้ำมาก เนื่องจากหันที่มีกากใหญ่และน้ําจะช่วยเพิ่มการขับถ่ายทําให้ระยะเวลาที่ไขมันจะลําไส้จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดน้อยลง 3. ออกกําลังกายโอ้โหออกกําลังกาย,ออกกกายนี่คือยาวิเศษยาวิเศษการออกกําลังกายจะมีผลที่ดีมากๆออกกําลังกายออกกําลังกายประเภทแอรบ,บิกซึ่งหมายถึงการออกกาลังกายให้หัวใจเต้นมากกว่าร้อยครั้งต่อนาทีเป็นเวลายอย่างน้อย15นาทีต่อเนื่องกัน นับเป็นหนึ่งเซตออกกำลังกายแบบนี้ครั้งละ2 3ถึงเซตต่อวันเนื่องจากการออกกำลังกายแบบนี้เป็นการออกกำลังกายที่เร่งการเผาผลาญและนําพลังงานมาใช้ได้มากที่สุดเพราะว่าเร่งการทํางานของหัวใจเพราะหัวใจเป็นนวัยวะที่ใช้พลังงานเยอะที่สุดในร่างกายทั้งนี้จะทําให้ร่างกายต้องสลายไขยมนันมาเป็นพลังงานมากขึ้นการออกกำลังกายชน,นิดนี้คุณออกวันละ30-45ถึงานาทีประมาณ5วันต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นการออกกําลังกายเป็นสิ่งที่ดีเราต้องสร้างเวลาถ้าเราไม่มีเวลาเราต้องแบ่งเวลาเพราะการออกกําลังกายเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายของเราแน่นอนการออกกำลังกายแบบแอโรบิกกระตุ้นการสร้างไขมันชนิด HDL ไขมันดีในร่างกายให้มีปริมาณมากขึ้นทําให้ไปช่วยดึง LDL ไขมันเลวกลับไปทําลายที่ตับแผนทําให้ลดปริมาณตาไตรกลีเซอไรด์ได้สอง ดื่มเครื่องดืม่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่พอเหมาะหรือถ้าหลีกเลี่ยงได้จะเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าการที่เราเดื่มเครื่องดืม่มแอลกอฮอล์เราก็ต้องระมัดระวัง 5. สําสคัญมากๆหยุดสูบบุหรี่หลายคนสูบบุหรี่แล้วเกิดผลเสียกับร่างกายมากเพราะอะไรหรือเพราะบุหรี่ไม่ได้ทําให้เกิดประโยชน์กับร่างกายซึ่งเราจะพบว่าจากการศึกษาหลายแห่งการสูบบุหรี่จะทําให้ความสามารถในการเพิ่ม HDL ไขมันดีลดลง ซึ่งไม่หยุดการสุหรี่ปรมาณ HDL หรือไขมันดีเพิ่มขึ้นโดยปัจจุบันนี้นกลไกที่ทําให้เพิ่มขึ้นนั้นยังไม่แน่ชัดนอกจาก,กนี้บุหรี่ยังเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะเส้นเลือดแข็งตัวจากการสะสมของ LDL ได้มากขึ้นอีกด,ด้วยข้อที่ 6. เราต้องรับประทานอาหารเรียกว่ามีการรับประทานอาหารในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งโดยเฉพาะอย่ารับประทานอาหารจุบจิบการที่รับประทานอาหารตลอดเวลามันจะเกิดการสะสม ของอาหารซึ่งถ้าอาหารที่เราร่างกายไม่สามารถย่อยสลายได้หมดอาจจะแปลเปลี่ยนเป็นไขมันได้อายุตัวอย่างการรับประทานอาหารแบบอีฟก็คือจะรับประทานอาหารเฉพาะช่วงเวลา8-16นาฬิกาแล้วหลังจากนั้นก็งดอาหารทุกประเภทยกเว้นน้ำเปล่าการทำแบบนี้เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายนำสารอาหารที่สะสมไว้รวมถึงสารอาหารจำพวกไขมันมาใช้ในช่วงที่อดอาหาร แต่ในกรณีต่างๆไม่ว่าเราจะทําวิธีใดก็ตามเราต้องคํานึงถึงสิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับร่างกายและไม่เกิดอันตรายในกรณีคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานหรือกรณีคนไข้ที่อดอาหารไม่ได้เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่เราจะเว้นช่วงอาหารด้วยและที่สําคัญ6วิธีนี้สามารถนําไปใช้แล้วทําให้เกิดประโยชน์กับร่างกายและแบ่งปันให้กับคนที่เรารักหรือคนที่เราหวังดีเพื่อที่เราจะลดไขมันในเลือดก,กัน อย่าลืมแชร์ก็คิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีกันแล้วมาแลกเปลนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube healthyfish เพจ healthyfish ปี่ปีปลาซึ่งเป็นเพจสุขภาพแล้วก็ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับการทำ u t u b e ถ้ามีข้อสงสัยใดๆถามได,ได้และอย่าลืม ดูแลสุขภาพของเราด้วยกันเพื่อเตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ,ม,ภาพมาเป็นคร่อโครัสุขภาพเดียวกับพี่ปราพี่ปราเป็นกำลังใจให้เสมอลุยพันเอก็ก